สักลายดิสักลายทำไง
สวัสดีค่ะมาพบกับน้องแดงอีกแล้วค่ะพี่น้องจ๋าพากิน ตำเล็บมือนางค่ะพี่น้องมา มันฝรั่งต้มพี่น้องหนวดผักบุ้งหน้าสตอ กับแขกรับเชิญค่ะ กินเลยค่ะ แขกรับเชิญมือนี้อยากออกกล้องบ่กล้าออก
เลยจ้า
อืม
ฉลาม
สตอ เป็นเม็ดก็มี ลองชิมเบิ่งก่อนนะสตอเป็นจั่งใด เอาเครื่องเปรียงก่อน
ไม่สิเด็
อืม
กินเลยแล้ว
ก็มากระทินครับ
อืมที่ก็กินเขาจ้ะ
อืม
ถ้ามามันออก ปืนๆนี่นะ
แซ่บปะสตอ
กินแล้ว เมื่อกี้มันติดห้องก็ไปกินแล้ว
อืม
เอาปืนให้พี่หนึ่งเล่น เราเอาเป็ดต่างดาวก่อน เราพี่ผาเป็ดต่างดาวปืนให้พี่ แบ่งกันลูก ไหนเดี๋ยวพี่หนึ่งช่วยอันนึง
มื้อแลงกินตำกุ้งสดปะ
เออแล้วพี่หนึ่งก็มีปืนเล็กอ่ะ
ตำกุ้งสดน่ะ
อืม
บ่กิน
อ้าว
อืมหาว่า
ไปกับจ้ะ เอาบอกเรื่องกินดิ
<laughs> รถลากรถลากเห็นไหมรถลาก
เอาพวกกินน้องสินะเดี๋ยว เออถ้าผัวกับลูกเขาแม่นจ้ะ
ตำกุ้งสดแซ่บ
กับว่าอันตัดแน่เนาะ ให้เป็นกินแล้ว
น้องเขาให้มันกินที่จ้ะ
จ้ะ
พอแล้วพอแล้วจะเอาออก
ไม่ได้กินหนัง ก็จะ
อืม นึกว่าต้มยำกุ้ง ต้มยำกุ้งกิน
อืม
เฮ้ยก็
เอาเข้าไป
สดเอาคำยังไง
กินไม่กิน
เอาหาดูจะเอาอะไรดี
คันที่ทั้งสี่ผัวหนูบ่ค่อยกินน้ำดอก
ว่ามา ร้องก็ถนัดหรือว่าเขาก็บ่ปานไหนเขาก็อยากร้องเลยสิ เขาเคยกินแต่ยำเขาเคยกินตับ
บอก มันแซงดีนี่
มันเสียงมันนกบ้านเขาเออ เอามันตั้งกันแต่หัวแค่นั้นน่ะ รสชาติเหมือนกัน แต่ว่าบวชกับแซ่บไปดิใส่กะทิน้ำตาลเนาะ
บ่เคยกินสักอย่าง
เอาแบ่งกันแบ่งกัน
เอาเฮ็ดคือบวชบวชมันบวชแบบนี้นี่หรอ
แบ่งกันแบ่งกัน
โอ้สงสารเจ้าเลย
แบ่งกันแบ่งกันก่อน
เป็นได้หนึ่ง แบ่งน้องได้ลูก
อ่ะเดี๋ยว
เอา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 
แบ่งกันก่อนวันนี้มา มานี่คุณถามมานี่พ่อจะบอกแบ่งกันแบ่งพี่หนึ่งด้วย
เอาเอา
เอาเอาเลย กิน กิน
จะเป็นลูกเจ้าสองคนเจ้าคือชีวิตตายเนาะพี่เนี่ย
มานี่ตรงนี้ นี่นี่นี่
พอทานนะ
ทั้งกินไปทั้งจับ จับไอ้นี่ไปแหละ
อืม
นี่นี่นี่เอาเอาพี่หนึ่งเอารถไถไถใหญ่นี่ดีกว่า เอาไหม เอาเอาพี่หนึ่งต้องไปเอาพี่หนึ่งไปเอา
นั่นก็บ่ยอมนั่นก็บ่ยอม
เออ เออเดี๋ยวพ่อพ่อขอพี่หนึ่งให้เอาเอานี่ก่อนมา
แม่จะพาพี่หนึ่งไปนอนแล้ว
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่พาพี่หนึ่งไปนอนนะก็สุดท้ายแม่แบ่งพี่หนึ่งให้ด้วย
อืม อืม
ต้องแบ่งกันดิลูก
พี่หนึ่งขึ้นบ้านนอนแล้ว
เออ เดี๋ยว เอาเอาใครจะขี่ขี่นี่ใครจะขี่นี่
ไปดีอ๋อ
ใครจะขี่นี่
หืม
นี่ใครจะขี่นี่ขี่ไหม
อยากได้น้ำไผ่เต็ม
อ่ะ
อยากได้น้ำไผ่บอก
อยากได้ขั้นหน่อยหน่อยนี่แม่โค
อ่ะเปลี่ยนคันใหม่ให้น้องที่ลูกนี่เยอะแยะของคันอื่นนี่
มันก็เอาไปเอา
หนึ่ง เพิ่นผู้นี้กันอยู่
เอาพี่หนึ่งมานั่งในนี้มาเอาแบ็คโฮให้น้องก็ได้มา
เออนั่งในอู่นะในถังอ่ะ
มามานั่งในในรถนี่รถใหญ่เลยนะ
เอาเร็วมานั่งนั่งนั่ง
มาเร็วเออพี่หนึ่งมานั่งในรถใหญ่นะ
นั่งเหมือนเมื่อกี้นี่
โอ้โหเสียงเขาขี้เขา อ่าเอาพูดได้กันไปก่อน
ไปไปไปบังดูสิเป็นแนวเอาเอา หนึ่งไม่ต้องเสียงดังหนึ่ง
เอาเอา มานี่อย่า เออเดี๋ยวมานี่ ฟังฟังพ่อจะก่อนเดี๋ยวเราไปซื้อไปซื้อเซเว่นขายข้างนอก
อืม
เดี๋ยวเราไปซื้อ เออพี่หนึ่งเอามาให้นะ
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะบ๊ายบาย
เออ เออเออเดี๋ยวพ่อพาพี่หนึ่งไปเซเว่นแล้ว